สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเปิดฉากมากับนกนางนวลนะ บินว่อนแบบนี้นะครับที่อยุธยาไม่มีนะ วันนี้นะครับผมเดินทางนะครับจากพระนครศรีอยุธยานะครับเข้ามาสู่ปากน้ำนะ สมุทรปราการนะครับเพื่อมาตามเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้า2ชั้นลำนี้นะครับ ที่เคยเห็นนะครับเคยพบกันอยู่ที่อำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วเขาไม่ได้ล่องขึ้นไปนะครับทางวัดพนัญเชิงอันเนื่องมาจากนะครับผมถามจากพวกพี่เขานะครับเขาว่านะครับมันเป็นเรือที่ออกเดินทะเลนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งมัน2ชั้นมันสูงนะครับเวลาน้ำขึ้นมันลอดสะพานมาไม่ได้นะครับมันก็เลยวิ่งอยู่ทางรอบนอกนะครับครั้งนั้นที่ผมเจอนะครับ ก็เลย อยากรู้ครับว่าเขาไปไหนนะครับจึงทำให้การเดินทางครั้งนี้ของผมนะครับเกิดขึ้น ผมเลือกที่จะมาที่ปากน้ำสมุทรปราการก่อนนะครับเพราะว่าเขาว่าตรงนี้เป็นแหล่งรวมนะ การมาครั้งแรกของผมนะครับ ถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะแล้วมันมีหลายจุดมากนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำกันไปนะครับเรื่องราวของเรือโยงที่ผมวางแผนไว้นะครับ เราจะถ่ายทำกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าฤดูน้ำหลากจะมานะแต่ตอนนี้นะครับมันมีหลายภารกิจหลายที่เหลือเกินนะครับผมว่านะครับมันบีบให้ผมต้องออกไปข้างนอกนะ เพื่อที่จะหาสถานที่ใหม่ๆแล้วมาเจอแบบนี้นะครับผมยิ่งตื่นเต้นเลยนะครับเรือใหญ่มากทุกลำตรงนี้ที่จอดกันอยู่นะครับ แล้วเขาวิ่งกันแบบหลบซ้ายหลบขวา คือผมไม่รู้ว่ามันคือซ้ายขวาแบบถนนหรือเปล่านะแต่ที่เห็นเนี่ยคือเรือมันลำใหญ่เลยแล้วที่ผมคุ้นตาที่สุดก็เป็นนี่ครับ เจ้าเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่ผมเคยรู้จักนะครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่พอมาถึงตรงนี้นะผมเห็นเรือลำใหญ่มากที่ผมไม่เคยเห็นนะ นี่คือการเดินทางออกมาครั้งแรกนะรู้สึกว่าประทับใจเลยนะครับมันยิ่งทำให้ผมอยากจะออกไปอีกนะครับให้เห็นโลกที่มันกว้างกว่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับท่านผู้ชมท่านใดอยู่จังหวัดไหนแล้วมีเรือโยงแบบเนี้ย วิ่งผ่านนะครับ รบกวนคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ผมอยากทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ อยากจะตามมันไปให้ทุกที่ที่มีเรือโยงแล้วมารวบรวมไว้ในช่องของผมในรายการของผมปูพระเครื่องนะครับ ทำให้มันสุดทำให้มันแบบหยุดไม่ได้ไปกับผมครับเราจะสร้างตำนานไปด้วยกันนะครับจนกว่าฤดูน้ำหลากจะมาถึงที่หน้าวัดพนัญเชิงอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับภาพที่เห็นอยู่เบื้องต้นนะ เรือน่ะสองชั้นลำนี้นะครับมันทรงพลังนะแล้ว เจ้าเรือโป๊ะเนี่ยลักษณะมันใหญ่กว่าที่ใช้ยาวกว่าที่ใช้อยู่ในเส้นพระนครศรีอยุธยาที่ผมเคยถ่ายได้ที่ผมเคยเห็นนะครับนั่นแสดงว่าไอ้เจ้าพละกำลังของเจ้าเรือโยงสองชั้นเนี่ยมันมากมายมหาศาลเพราะมันออกทั้งโต้ลมโต้คลื่นอยู่ในทะเลนะครับแล้ววันนี้ผมโชคดีด้วยนะครับที่พี่ๆเขาบอกนะครับว่าปกตินะจะไม่ได้พบมันแบบนี้นะครับเขาจะมากันตอนช่วงหลังบ่าย3 โมงไปแล้วนะเพราะว่ามันจะมีระดับน้ำทะเลขึ้นกับน้ำทะเลลงนะครับแล้วเขาอ่ะถึงจะพากันมานะครับเพื่อที่จะ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับเขาจะใช้วิธีนี้นะครับแล้วมากันทีเป็นสิบสิบลำเลย ซึ่งวันนี้ผมก็ถือว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะครับ แล้วก็หา location นะครับหามุมมองหาสถานที่นะครับโอ้ได้หลายที่เลยนะครับที่เขาบอกมานะเดี๋ยวผมตามไปเก็บนะครับ ตรงสะพานภูมิพลนะครับสะพานพระราม8สะพานพระราม3สะพานกรุงเทพโอ้โหเส้นนี้เส้นทางแล้วก็ท่าเรือด้วยตรงคลองเตยเอาละครับงานนี้สนุกกันใหญ่แล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ปูพระเครื่องด้วยนะครับวันนี้พูดไปแล้วให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับส่วนตัวผมขออธิบายในส่วนที่ผมจะทำเพิ่มเติมก่อนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ทิ้งท้ายพี่ๆออกทะเลแล้วนั่น โอ้บรรยากาศแบบนี้นะ มันตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยเห็นอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยวันนี้ถือว่าผมได้เปิดโลกใบใหม่สำหรับผมกับการเดินทางไปหาเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าครับ นำส่งพวกพี่เท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงกลับมาติดตามใหม่ในครั้งหน้านะครับมีอีกเพียบครับ เพราะนี่มันคือก้าวแรกแห่งการเดินทางนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้กราบสวัสดีครับ